การดองผักของคนญี่ปุ่นในเขตเมืองหนาว สวัสดีค่ะทุกคน เดาชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการดองผักแบบคนฮอกไกโดแท้ๆที่บ้านของคุณยายคนนึง ถ้าใครติดตามเราก็น่าจะจำคุณยายคนนี้ได้ คุณยายชื่อว่าคุณยายทาคาซากิ พอดีในช่วงนั้นมีคนไทยมาทำกิจกรรมที่เมืองเราพอดี เราก็เลยติดต่อมาหาคุณยาย เพราะเคยได้ยินจากชาวเมืองคนอื่นๆ ว่าคุณยายดองผักทานเองที่บ้าน แล้วยังเป็นสไตล์แบบชาวฮอกไกโดแท้ๆ และแผ่นกลมๆบนหิมะนี่แหละค่ะ คือถังดองผักของคุณยาย พูดง่ายๆก็คือไอ้กลมๆเหลืองๆที่เราเห็นนี้มันคือฝาของถังค่ะ ตัวถังจริงๆจะอยู่ข้างล่าง คุณยายจะฝังถังดองผักเอาไว้ใต้หิมะ และพยายามให้เหลือแต่ฝาที่จะโผล่พ้นขึ้นมา เพราะว่าอากาศของที่นี่ติดลบทุกวัน ถ้าวางถังเอาไว้บนหิมะแล้ว ทั้งผักดองแล้วก็ถังของเราจะกลายเป็นน้ำแข็ง คุณยายทาคาซากิดองผักเอาไว้ทั้งหมด 3 อย่าง ถังที่อยู่ด้านขวาสุดก็คือหัวไชเท้าดองโคจิ เปิดฝาออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ ก็คือจะมีถุงพลาสติกเอาไว้อีกทีนึง ส่วนก้อนกลมๆขาวๆด้านบน เป็นก้อนที่เอาไว้ถ่วงน้ำหนัก เพื่อที่จะกดให้ผักของเราจมไปกับน้ำดอง ส่วนถังตรงกลางคือแตงกวาดองกากเหล้า เรากลัวคุณยายจะยุ่งยากก็เลยขอดูแค่ข้างบนพอ ให้เราดูเสร็จแล้วก็ปิดเก็บไว้เหมือนเดิม ส่วนถังสุดท้ายจะเป็นประเภทผักใบ นั่นก็คือผักกาดขาวดองน้ำส้มสายชู คุณยายเล่าให้ฟังว่าผักพวกนี้เป็นผักที่คุณยายปลูกเองทั้งหมด ปลูกผักไว้ในช่วงหน้าร้อน แล้วพอก่อนเข้าหน้าหนาวก็เริ่มดองผัก จะได้มีเครื่องเคียงเอาไว้ทานเองยาวๆ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อจากข้างนอก และปกติคุณยายจะฝังถังดองผักเอาไว้ใต้หิมะแบบนี้ จะกินผักดองชนิดไหน หรือเมื่อไหร่ก็ค่อยขุดขึ้นมาอีกที
真っ白で何も見えんね。
เห็นแข็งแรงแบบนี้แต่คุณยายอายุ 80 กว่าปีแล้วค่ะ เราถามคุณยายว่าพอฝังแล้วมันขาวจั๊วแบบนี้คุณยายดูออกได้ไงว่าตรงไหนคือถังผัก คุณยายบอกว่าทำแบบนี้มาหลายสิบปีแล้ว เลยจำตำแหน่งได้แม่นเป๊ะเลย ขุดลงไปก็เจอทันทีไม่มีทางผิดพลาดแน่นอน คุณยายเป็นคนรักความเป็นส่วนตัวมากๆ แต่ทุกคนเชื่อไหม พอเห็นว่าพวกเราสนใจผักดอง คุณยายก็ชวนพวกเราเข้าบ้านหมดเลยค่ะ วันนั้นเราไปกันทั้งหมด 7 คนแน่ และไหนๆก็เห็นว่าพวกเราสนใจผักดองแล้ว คุณยายก็เลยไปเอาผักดองที่เราไปดูเมื่อกี้มาให้ทาน ก็จะมีทั้งหัวไชเท้าดองโคจิ แตงกวาดองกากเหล้า แล้วก็ผักกาดขาวดองน้ำส้มสายชู เท่านั้นไม่พอยังเตรียมชาเขียวให้เราดื่มอีก จริงๆ คุณยายมีแบ่งข้าวแบ่งขนมให้เราทานด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมา มัวแต่สนใจผักดองก็เลยมีแต่วิดีโอกินผักดองค่ะ แล้วตอนที่เรากำลังทานผักดองอยู่นั้น จู่ๆคุณยายก็เอาส้มมาให้อีก คุณยายก็คือน่ารักมากๆ อันนี้เราพูดตามตรงนะ คนญี่ปุ่นน่ะ กว่าเขาจะเปิดใจให้เราเข้าบ้านเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะ เพราะคนญี่ปุ่นรักความเป็นส่วนตัวมากๆ และต่อให้สนิทกันแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาจะชวนได้ง่ายๆ คนไทยกลุ่มนี้เลยถือว่าโชคดีมากๆ แล้วเราก็ขอคุณยายถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน ผู้ชายตัวเล็กๆที่นั่งตรงกลางนั้นก็คือคุณตาสามีคุณยายค่ะ ใครชอบเรื่องเล่าแบบนี้ฝากติดตามหน่อยนะคะ ไว้เราทำคลิปให้ชมอีกค่ะ วันนี้ไปแล้ว